สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีแก้ไขปัญหานะครับพัดลมการ์ดจอมีเสียงดัง ที่พัดลมการ์ดจอมีเสียงดังนะครับ เกิดจากเวลาเราใช้ไปนานๆตรงนี้จระบีด้านในของตัวพัดลมนะครับจะแห้ง เพราะว่าพัดลมตัวการ์ดจอบางรุ่นจะเป็นบูทนะครับ ส่วนวิธีการแก้ไขผมจะแก้ไขยังไง เดี๋ยวมาทำไปพร้อมกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะทำการถอดปลั๊กพัดลมการ์ดจอตรงนี้ออกก่อนนะครับ ถอดปลั๊กตรงนี้ออกนะครับหลังจากนั้นก็ให้ถอดพัดลมนะครับ ตรงตัวพัดลมจะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับ อันนี้หนึ่งตัว แล้วก็จะอยู่ทางด้านขวาหนึ่งตัว ผมจะขันน็อตออกทั้งสองตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพัดลมที่ถอดออกมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว heat sink ระบายความร้อนนะครับ ถ้าเราถอดออกมาแล้วนะครับ เราก็เอาแปรงปัดฝุ่นหน่อยนะครับ ฝุ่นจะอยู่ตาม heat sink ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราปัดทำความสะอาดก่อน พอทำความสะอาด heat sink เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาทำความสะอาดพัดลมนะครับ ตรงใบพัดนะครับ บริเวณนี้จะมีฝุ่น แล้วก็แปรงปัดออก พอเราปัดฝุ่นเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเป่าฝุ่นที่การ์ดจอออกด้วยนะครับ แล้วก็บริเวณพัดลมด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะแกะตัวสติกเกอร์นะครับ ที่อยู่ด้านหลังพัดลมตรงนี้นะครับ ผมจะค่อยๆง้างสติกเกอร์ออกมานะครับ พอเราแกะสติกเกอร์มาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นแกนของมอเตอร์พัดลมนะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็เห็นสีส้มๆตรงนี้ก็จะก็จะเป็นตัวบูชของพัดลมนะครับ พอเราเห็นจุดที่แกนพัดลมอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะเอาจระบีนะครับ ใส่ลงไปในช่องนี้นะครับ ก็ดูจากตรงนี้แล้วจระบีแห้งนะครับ ผมก็จะเอาจระบีนะครับ ใส่ลงไป บีบลงไปนิดหน่อยพอนะครับ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็หาไขควงเล็กๆนะครับ หรือว่าอะไรแหลมๆนะครับ เขี่ยจระบีนะครับ ให้ทั่วบริเวณแกน หาจระบีที่ใสๆหน่อยนะครับ อย่าเอาจระบีที่เหนียวๆนะครับ หลังจากที่เราใส่จระบีเรียบร้อยแล้วนะครับ เราให้เอากระดาษเช็ดชู่เช็ดจระบีนิดนึงนะครับ ที่เลอะออกมาด้านนอก เพราะว่าถ้าเลอะออกมาด้านนอกมากๆนะครับ เราจะติดสติกเกอร์ตัวนี้กลับไปนะครับ มันจะไม่แน่นนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะปิดสติกเกอร์ลงไป พอติดสติกเกอร์ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะประกอบพัดลมกลับลงไปเหมือนเดิมนะครับ ก็ดูตำแหน่งน็อตของเรานะครับ ให้ตรงตำแหน่งเดิม แล้วก็ประกอบน็อตลงไปนะครับ แล้วก็ขันน็อตให้แน่นทั้งสองตัวนะครับ พอประกอบเสร็จแล้วเนี่ยให้ลองหมุนพัดลมดูนะครับว่าติดอะไรหรือเปล่าหมุนได้ตามปกติไหมนะครับ ถ้าติดนี่อาจจะแสดงว่าเราใส่พัดลมไม่ตรงตำแหน่งเดิมนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการเสียบปลั๊กพัดลมกลับลงไปเข้าที่เดิม นะครับเสียบลงไปแล้ว ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการแก้ไขปัญหาพัดลมนะครับการ์ดจอมีเสียงดัง ก็วิธีการแก้ไขก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับ ถ้าหากพัดลมการ์ดจอของเรามีเสียงดังนะครับ เวลาเสียงดังก็เวลาเปิดคอมพิวเตอร์ก็จะน่ารำคาญนะครับ ยังไงถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ